ไปไหมเด้ ไปไหม เอาไหมเอาไหม
มันหายยัง
รถ รถกี่ซีซี รถกี่ซีซี ฮะ
แปด
แปดซีซี นี่ทำอะไรเนี่ยนี่ทำอะไร ใส่โมไหม
แย่
ไปเลย
นี่นี่นี่
ไปจัดไป
หน้าท้ายใครนี่
ไปแล้วครับไปแล้วครับรถแรงเดี๋ยวเราไปดูกัน จัดไปจัดไป รถแรง แซงทางโค้ง <laughs> เอาเลยนะไหลลงมาเลยนะ